ค่ะ
อ่ากลับมาที่เรื่องของบัตรทองโอ้
มาแล้ว ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่คนไม่รู้นะก่อน
เดี๋ยวได้คุยหลายเรื่องนะคะ ค่ะ ใช่ แล้วมันเข้ากับสถานการณ์ด้วยหลังจากโควิด สิบเก้า มาเนี่ย มันก็มีการพูดถึงระบบออนไลน์มากขึ้นจริงๆต่างประเทศเขาใช้นานแล้วแต่ล่าสุด
ค่ะ
ประเทศเรานะคะนำร่องนะคะ เจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ย หาหมอออนไลน์จัดส่งยาถึงบ้านฟรีด้วยนำร่องแล้วในพื้นที่กรุงเทพไปพูดคุยนะคะ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจ เป็นยังไงอ่ะ
กับ นายแพทย์จเด็ดนะคะ ธรรมอัฏฐจารีนะคะ ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชค่ะ อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุษยาคุณบุษกรและท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณหมอ เพราะว่าปกติเคยเคยได้ยินแต่ต่างประเทศเนาะเวลาเจ็บป่วยแล้วเราจะ
เดี๋ยวนี้ ใช่แล้วเวลาไปหาหมอบางทีเนี่ยคนก็จะบ่นว่ารอคิวนานมากแล้วสุดท้ายได้ยาพาราอันนี้ดีคนก็บ่นแบบเพราะเพราะว่า
telemedicine นานมาก อ่า อืม
อาการมันไม่ได้หนักอย่างนั้นแล้วสุดท้ายได้ยาพารากลับมาอะไรเงี้ยแต่
อืม
ตอนนี้มันไม่ต้องขนาดนั้นแล้วใช่ไหมคะคุณหมอคะ
มี ค่ะ
ครับต้องต้องเรียนว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นหลังจาก
ค่ะ
อืม
สถานการณ์โควิดจะเห็นว่ามีการติดตามมีการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียมากมาย
ค่ะ
เราจะพบว่าหลายเรื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องนำตัวเราเข้าไปโรงพยาบาลทุกครั้งเมื่อมีการเจ็บ
อ่าใช
ค่ะ
ป่วย
่
เราอาจจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยแต่ได้รับผลลัพธ์ที่เหมือนเดิม
ค่ะ แล้ว
นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้โควิดด้วยนะคะยังมีอยู่อ่า
เช่น ถูกต้องครับจะเห็นว่าในช่วงโควิดเราก็แนะนำว่าถ้าท่านเป็นโควิดไม่ได้อยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยจริงๆท่านใช้ระบบทางไกลได้ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
telemedicine ต้องเรียนว่าช่วงโควิดเนี่ยมีการใช้ในช่วงหลังๆเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็
อืม
ค่ะ
หลายส่วนถึงแม้จะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่วุ่นวายเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจว่า บางอาการบางอย่างหรือเป็นอาการอย่างเนี้ยสามารถปรึกษาคุณหมอโดยทาง ทางไกลที่ใช้วิดีโอคอลแล้วก็เมื่อวินิจฉัยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะส่งยาจากร้านยาหรือไปรษณีย์ไปที่บ้านเราได้
ค่ะ
ซึ่งระบบไปรษณีย์ระบบส่งยาเดี๋ยวนี้รวดเร็วมากนะฮะมีทั้ง
ค่ะ โอ้เร็วมาก
อ๋อ
ผ่าน
จริง
มอเตอร์ไซค์ก็มีอะไรก็มีก็แล้วแต่ระบบที่ท่านจะ
มีทุกอย่างค่ะ
ค่ะอืม
ออกแบบได้แต่นั้นทางสปชเราเองเราก็เห็นว่า เราคิดว่าระบบพวกนี้เมื่อมันมีมาแล้วเนี่ยก็น่าจะทำต่อนะแล้วก็ลองจัดกระบวนการดูว่ามีสภาพใดบ้างที่จะใช้ระบบการดูแลทางไกลนี้ได้ก็คุยกับทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็พบว่าจริงๆเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยบางทีเจ็บป่วยเนี่ยท่านจะยังไม่รู้โรคท่านหรอกแต่ท่านจะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาด้วยอาการอย่างเช่นไอเจ็บคอมีไข้มีผื่นปวดท้องปวดหัวปวดอะไรต่างๆเหล่านี้มีประมาณสี่สิบกว่าอาการที่เราคิดว่าน่าจะ ที่จะปรึกษาแพทย์เบื้องต้นเนี่ยเราก็จัดระบบที่เรียกว่าทางไกลเนี่ยต่อเนื่องเลย
ค่ะ
นะครับการที่หากท่านมีอาการพวกนี้เจ็บป่วย
อืม
เบื้องต้นท่านลองปรึกษาหมอทางไกลดูนะครับโดย
เบื้องต้น ยังไงคะอ่าอันเนี้ย
วิธีการก็ง่ายๆนะครับก็คือท่านสแกน คิว อาร์ Code ถ้าท่านมีโทรศัพท์มือถือนะครับสแกน คิวอาร์
ค่ะ
Code เสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งไปหาหมอเลยท่านก็จะขอประวัติ
ค่ะ
อืม
ท่านหรือใดถ้าท่านเคยลงทะเบียนไว้ก่อนวิ่งไปทันทีไอ้ คิว อาร์ Code เนี่ยปกติเราก็จะเปิดไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของสปสชส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าท่านไม่มีท่านอาจจะเข้าเป็นเพื่อนเราที่ at sign แล้วก็ เอ็น เอช เอส โอ
ค่ะ
N H S O เนี่ย
ในไลน์ใช่ไหมคะ
ในไลน์ท่านก็ขอว่าจะขอ
ค่ะ
คิว อาร์ code ของอ่าระบบคลินิกที่ปรึกษาทางไกลก็จะมีคนส่งเข้ามาให้เรา มีสี่
ค่ะ
อืม
อันนี้ย้ำสำหรับคนที่มีสิทธิ์บัตรทองนะคะใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ถูกต้องครับตอนนี้ก็ขอเป็นสิทธิ์บัตรทองที่เรานำร่องอยู่ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดในถ้าถ้าได้ผลยังไงก็อาจจะขยายไปยังพี่น้องประชาชนสิทธิ์อื่นๆต่อไป
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนตอนโควิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อท่านได้ คิว อาร์ code เนี่ยท่านก็เอากล้องมาส่อง คิว อาร์ code ก็จะวิ่งไปหาหมอเลย
ค่ะ
หมอก็จะเปิดวิดีโอคุยกับเรา
อืม
โอ
นะครับซึ่ง
้แล้วคุณหมอพอเหรอคะ
ตอนนี้ จริงๆตอนนี้คุณหมอพอ เพราะว่าคุณหมอไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ คุณหมอกลุ่มนี้ ท่าน
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะอยู่ที่บ้าน
อ่า
ท่านอาจจะอยู่ที่กำลังไปเที่ยวอยู่ไปอะไรก็บริการได้หมด
ก็
อ๋
เอ
แต่ละวัน
อ
อ
แต่ละแต่ละแต่ละเจ้าที่เราให้ทำเนี่ย ท่านรับคนไข้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน เต็มที่เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าท่านมีหมอหลายร้อยคนที่ standby อยู่ในระบบอยู่แล้ว
อ๋
แล้วก็ให้คำ
ค่ะ
อ
ปรึกษาเบื้องต้นได้ ไม่ใช่ว่าหมอต้องอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อยู่ทั่วประเทศท่านก็ทำมา แต่ก่อนเนี้ยจะเห็นว่าเรา หลักๆเราทำในกรุงเทพปริมณฑล เพราะมันติดตรงที่เราต้องวิ่งยาไปให้
ค่ะ ต้องเอายาไปให้
แต่บางเจ้าตอนนี้สามารถทำทั่วประเทศได้แล้ว ถ้ายังไงท่านลองติดต่อ
อันนี้คือส่งไปรษณีย์เหรอคะหรือว่ายังไงคะ
บางคนก็ส่งไปรษณีย์
อืม
บางที่ก็ส่งด้วย
ค่ะ
พูดง่ายๆก็มอเตอร์ไซค์บ้างที่ใช้ที่เราส่งอาหารอะไรแบบนี้กันบ้างอะไรอย่าง
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงโควิดพวกนี้มีประสบการณ์อยู่แล้ว ท่านก็จะผูกตรงนั้นกันไว้
ค่ะ
ดังนั้นเวลาท่านเข้า คิว อาร์ code ก็จะวิ่งไป เรามีสี่เจ้าให้ให้เลือก ไม่ใช่มีเจ้าเดียวนะฮะ
ค่ะ
มีสี่ ค
ค่ะ
คิว อาร์ code แล้วก็เลือกเอาอันไหน แล้วท่านคุยกับคุณหมอเสร็จ เมื่อคุณหมอวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ย เขาก็จะส่งยาไปให้ แล้วคุณหมอก็จะมีระบบติดตามเรานะฮะ ว่าถ้าไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ย ก็จะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหรืออะไรอย่าง ทีนี้ไอ้ระบบตรงนี้มันจะช่วยเราในแง่ที่ว่ามันไม่จำเป็นว่าอาการเล็กน้อยทุกคนต้องเข้าโรงพยาบาลก่อน
อืม อ่าฮะ
แต่มันจะเหมือนกับเป็นขั้นตอนการพูดคุยเบื้องต้นกับหมอที่เป็นหมอจริงๆเนี่ยก่อนนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงไง ก็จะช่วยประสานในการส่งต่อให้ ซึ่งเราตอนนี้ก็จัดระบบให้เบอร์โทรศัพท์หนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยเป็นเบอร์ที่จะจัดหาเตียงหาอะไรหากมีความจำเป็น ถ้าพวกเราจำได้ในช่วงโควิดเนี่ยเวลาเจ็บป่วยโควิดท่านไม่มีจะไปตรงไหนท่านก็โทรหนึ่งสามสามศูนย์นี่นะครับ เราก็ไปยึด
ค่ะอ่าฮะ
กติกาเดิมของเรามาทำให้หนึ่งสามสามศูนย์ตอนนี้เป็นที่หาเตียงให้เลย แล้วเรามีเตียงตอนนี้ที่รองรับในโรงพยาบาลทั้งเอกชนรัฐที่ว่างอยู่เนี่ยหกเจ็ดร้อยเตียงอยู่
โอ
ดังนั้นหากมีค้วามจำเป็นท่านก็โทรเข้ามา แต่ตอนนี้เราก็ได้รับโรงพยาบาลทั่วประเทศอีก
ค่ะ
เพราะมีโรงพยาบาลเอกชนเยอะแยะเลยนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบเราเนี่ยพร้อมจะเข้ามาช่วย
ค่ะ
ถ้ามีความจำเป็นที่ต้องส่งต่อ เมื่อวานก็คุยกับอีกเครือหนึ่งที่ว่าทั่วประเทศจะเอาเข้ามาทั้งหมด ดังนั้นวันนี้ระบบที่เราเรียกว่า telemedicine เนี่ยเชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยเข้าใจ
อือฮึ
ต้องเรียนนะครับไลน์ของสปชที่เมื่อผมเรียนไป ตอนนี้มีสมาชิกอยู่เจ็ดล้านกว่าคน
โอ
เพราะฉะนั้นเราส่งแบนเนอร์ไป้เดียวเนี่ยเจ็ดล้านคนที่เห็นหมดเลย ดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นที่แพร่หลายของพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มั่นใจ เอ๊ะ จะใช้ดีไหม มีหมอจริงหรือเปล่า เพราะต่างประเทศบางทีเขาใช้ เอ ไอ เข้ามาก็มีนะ แต่เราไม่ใช่นะ
ค่ะ
เราใช้หมอตุจริงๆที่คุยกันเลย
ค่ะ
แล้วก็พูดคุยเสร็จก็วินิจฉัยเบื้องต้น ท่านก็อยู่บ้าน ท่านก็รอรับยา ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบได้บริการนี้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราติดตามข่าวจะพบว่าโรงพยาบาลนี้แน่นมากเลย แล้วก็ความแน่น
โอ้โหแน่นจริง
ใช่
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า เรามีอาการเล็กน้อยเราก็ไป
แล้วก็ไม่น่าไปด้วยเอาตรงๆเนี่ยคุณหมอโรงพยาบาลเนี่ยเพราะมันไปรอเนี่ยมันก็เป็นที่รวมโรคอ่ะเพราะทุกคนก็ป่วยกันมาอะไรเงี้ย
การหนักเราก็ไป ใช่ครับ ถูกต้องฮะแล้วก็บางครั้งอาการเล็กน้อยเนี่ยจริงๆถ้าเราให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าเออถ้าอย่างเงี้ยเอ็นปวดหัวเบื้องต้นหรือว่าเราไม่รู้หรอกว่าเป็นโรคอะไรแต่เราได้ปรึกษาหมอก่อนเบื้องต้นถ้าหมอเขา
อืม
ค่ะ
เห็นว่าเราจำเป็นต้องไปเนี่ยเขาส่งเราไปแน่ผ่านหนึ่งสามสามศูนย์อะไรเนี่ยเราจะยิ่งมั่นใจขึ้นว่าสภาพของเราเนี่ยโอ้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแต่หาก
ค่ะ
ค่ะ
เรารักษาเบื้องต้นดูก่อนสักสองสามวันดูบางครั้งอาการหายไปก็ก็ถือว่าจบเราก็ประหยัดค่าเดินทางไปโรงพยาบาลไปรอบางทีเสียความรู้สึกด้วยว่าไปปุ๊บคุยกับหมอหนึ่งนาทีออกมารับยาอีกหนึ่งชั่วโมง
โอ้ ใช่
อืม
กลับมารู้สึกเหมือนไม่ได้รู้สึกไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยอะไรเป็นต้นก็เราพยายามจะช่วยระบบตรงนี้นะครับแล้วก็หากอยากให้พี่น้องประชาชนยอมรับว่าบริการเนี้ยเป็นบริการที่มีมาตรฐานโรง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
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 พยาบาลหรือคลินิกที่เข้ามาบริการผ่านระบบ tele เนี่ยท่านต้องผ่านกระทรวงสาธารณสุขนะฮะท่านต้องได้ใบอนุญาตต้องมีระบบ
อืม
ค่ะ
ที่เรายอมรับดังนั้นให้ความมั่นใจนะครับว่าระบบที่สปสช.ทำขึ้นเนี่ยเราคำนึงถึงคุณภาพเพียงแต่อยากให้พี่น้องประชาชนลองลองมาใช้บริการดูนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าพอสแกนเนี่ยความเร็วในการที่จะ
อืม
ได้รับการการติดต่อมันมันทันท่วงทีขนาดนั้นเลยคะคุณหมอ
ก็ตอนนั้นเลยครับเพราะว่า
โอ้สุดยอด
ระบบตอนนี้เวลาเราเราเคยเห็นเวลา คิว อาร์ code ใช่ไหมครับก็จะวิ่งไปสู่โปรแกรมไอ้พวกนี้ของเราอยู่แล้วเรื่องก็
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นเลยวิ่งไปเลยแล้วก็มันก็จะไปหาคุณหมอที่ว่างหมอที่ว่าง
โอ้ระบบดีจัง
อือฮึ
ค่ะ
เนี่ยเขาไม่ได้มีหมอคนเดียวนะเขามีเป็นหลายร้อยคนทั่วประเทศเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นสมาชิกของเขาอยู่แล้วก็
อันนี้คือหมายถึงคุณหมอเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยโดยที่คุณหมอท่านต่างๆเนี่ยไม่ได้ประจำอยู่ที่ใดที่หนึ่งถูกไหมคะคุณ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอย่างอย่าง
อืม
ก็คืออืม
บริษัทหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเขามีหมอเกือบห้าร้อยคนในสต็อกของเขา แล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็บางที่เขาก็บริการถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลยแต่ก่อนตอนโควิด้จะเห็นว่าบางที่เขาบริการถึงห้าโมงเย็นบ้างสองทุ่มบ้างเพราะเขาหา
อืม โอ ค่ะ
ค่ะ
หมอไม่ได้เดี๋ยวนี้ระบบมันอยู่ที่ปริมาณผู้ป่วยที่เข้าไปใช้ถ้าเราใช้เยอะเนี่ยเขาก็กล้าที่จะขยายบริการตรงนี้มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะช่วงนี้พี่น้องประชาชนดีไม่มั่นใจยังคิดว่ายังไงก็ต้องไปโรงพยาบาลก่อนแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับบางที่เราเจอหมอจริงๆแค่สองนาทีนะครับหนึ่งนาทีคุยยังไม่ยังไม่ทันได้อะไรเลยออกไปรับยาแล้ว
อือฮึ
อันนี้เป็นเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยมันเยอะจริงๆ
เข้าใจเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหเราไปทีนี้แน่นมาก
ใช่
ตรงนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะสบายขึ้นไม่ต้องหงุดหงิดกับการเดินทางไปรอแล้วก็อาจจะถ้าเป็นเจ็บป่วยหนักหนาจริงๆหมอพวกนี้เขาจะส่งต่อให้เราจะสะดวกมากกว่า
อือฮึ
อ่าจิตแพทย์มีไหมคุณผู้ฟังถาม
ค่ะ แล้วก็ ใช่ อืม
จริงๆจิตแพทย์เรามีแต่มีอีกช่องหนึ่งเลยนะครับเป็นช่องสายด่วนจิตแพทย์เลยเข้าใจ
อ่าคุณผู้
อืม
ว่าเปิดสามสองสามเนี่ยนะครับของกรมสุขภาพจิตนี้ก็อยู่ในระบบเราแล้วนะครับ
ฟัง ค่ะ
ถ้าท่านมีปัญหาทางโรคจิตใดๆเนี่ยปรึกษาได้
อ๋อค่ะ
บุหรี่ก็มีนะครับหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ท่านโทรได้เลยวันนี้
อืม
โอ้โฮ
จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งคุยกับคุณหมอทั่วไปเลยใช้ระบบพวกนี้ก่อนแล้วบางครั้งผู้ป่วยอายด้วยนะครับว่าเอ๊ะจะไปดีไหม่
ค่ะ ใช
ที่โรคสุขภาพ
ค่ะ
พอไปหาจิตแพทย์คนก็จะมองแล้วอ่า
จิต ใช่ไหมฮะคนจะมองว่าคุณเป็นโรคจิตหรือเปล่าแต่จริงๆ
อืม
อ่า
วันนี้ต้องเรียนว่าโรคจิตรักษาหายได้ซึมเศร้าก็รักษาหายได้
อืม
ดังนั้นวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับความที่ที่เป็นปัญหาความไม่สบายใจยังไงเนี่ยโทรศัพท์ก่อนคุยก่อนถ้าถูกใจก็อาจจะขยับขยายไปพูดคุยต่อแต่ไม่ถูกใจเราก็หยุดไปก็ได้ก็อาจจะกึ่งๆที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวก็ได้เข้ามาปรึกษาก่อนเรามีบริการนะครับก็ขอบคุณมากที่ถามแล้วผมคิดว่าถ้าไม่รังเกียจเทคโนโลยีพวกนี้ผมคิดว่ามันจะอาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราในยุคใหม่ไหมแต่ก็
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจบางท่านอาจจะอุ้ยอยากจะพบแพทย์อะไรแต่แต่ก็อาจจะเป็นทางเลือกของกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีเวลา
อืม
บางทีสองทุ่มอยากจะปรึกษาหมอสี่ทุ่มอยากจะปรึกษาอ่าแล้วก็ไม่มีเวลาจะเดินไปร้านยาด้วยอยากให้คนมาส่งยาที่บ้านซึ่งพวกเราก็คุ้นเคยนะฮะซื้อของอินเทอร์เน็ตกันเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เรา
ไม่น่าจะไม่น่าจะรู้สึก
ง่ายมากเนาะ
ค่ะ
แปลกประหลาดอะไรนะครับเพราะฉะนั้น
อยู่บ้านเฉยๆก็เสียตังค์อ่ะเอางี้เออ
มัน ถูกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็ไปยุกสิ่งที่ไม่ใช่เทคโนโลยีการแพทย์เข้ามา
อืม
ค่ะ
ใช้ในการแพทย์
คุณหมอมียี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอคะคุณหมอคะที่จะมา
ก็เชื่อว่าจะเพิ่มความสะดวก มีบาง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 อันเนี่ยเขาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแต่บางอันก็อาจจะได้สองทุ่มซึ่งเราก็ดูในในตัวแบนเนอร์เขาอะนะครับว่า
อืม
อ่
ค่ะ
เจ้านี้ก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อเขามีอยู่สี่เจ้าเนี่ยบางเจ้าก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงบางเจ้าก็ได้
า ค่ะค่ะ
อืม
ทั่วประเทศบางเจ้าก็ได้กรุงเทพปริมณฑลขึ้นอยู่กับไอตัวบริการที่เขาจะจัดให้เราดังนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็พี่น้องประชาชนลองลองดูในแบนเนอร์ดูใน คิว อาร์ code เขาก็จะมีอธิบายครับ
อ๋
อือฮึ
ว่าว่า
อ
อันนี้ให้บริการแค่ไหนอย่างไรแล้วลองใช้บริการดูแล้วก็ลอง
น่าสนใจ
feedback กลับมาก็ได้นะครับว่าถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สะดวกยังไงไม่ใช่ยังไงเดี๋ยวเราก็มาปรับอีกทีครับ
ค่ะเรื่องของค่าใช้จ่ายราคาคุณ
อืม
อืม
หมออย่างเช่นเอายามาส่งเนี่ยใครจะต้องเป็นคนจ่ายค่ามอเตอร์ไซค์
อือฮึ
ทางนี้สปสชเราจ่ายให้หมดนะครับ
ค่าอะไร อ๋อเหรอ
โอ
เพราะว่าท่านไม่ต้องเสียค่าใช้
โอ
้
จ่าย้เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าหากเราไม่มีบริการนี้ท่านไปโรงพยาบาลท่านก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายมีแต่ท่านต้องเสียค่ารถ
ใช่แต่เราต้องเดินทางไง
ค่าใช่ค่าเป็น
อ่า
เราวันนี้ท่านบริการไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเพราะคุณหมอจะเช็คก่อนว่าท่านมีสิทธิ์ไหมท่านเป็นบุคลากรเอท่านอยู่ในสิทธิ์บัตรทองหรือไม่อย่างไรซึ่งก็เช็คไม่ยากก็ดูวิดีโอเช็คบัตรเช็คอะไรกันนิดหน่อยแล้วก็เมื่อให้บริการเสร็จยาก็มาส่งท่านก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราเนี่ยประหยัดกว่าเดิมเพราะว่าการที่ท่านต้องมาโรงพยาบาลเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงเยอะแยะไปหมดใช่ไหม
อือฮึ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าเราทำอย่างเงี้ยคุณหมอก็ไม่ต้องเหนื่อยเดินทางไปโรงพยาบาลเช่นกันเขาก็อยู่บ้านเขาให้ปรึกษาได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ค่าใช้จ่ายคุณหมอก็ลดลงหมอเขาก็สามารถจะทำงานแบบมี
ค่ะ
work life balance
ทำอย่างอื่นได้
อา
ก็อาจ
อ่า
ใช่
จะอยู่เวรสักสองชั่วโมงแล้วก็จบอีกคนนึงก็มาอีกสองชั่วโมงอันนี้เป็นระบบหลังบ้านที่เราจะจัดให้เจอกัน
ค่ะ
เออดี
โอ้โฮอันนี้ก็
แต่ว่าเราเพียง
จังเลยอ่ะ
ดีนะ
แต่ระวังเท่านั้นว่ากรณีบางอันที่มันจะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลเนี่ยซึ่งหมอทั่วไปเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณมาอาการอย่างนี้เนี่ยคุณไม่สามารถใช้ระบบ
ค่ะ
tele ได้หรอกแต่
ค่ะ
เราจะส่งต่อให้เลยเราจะผ่านหนึ่งสามสามศูนย์หาโรงพยาบาลที่ใกล้คุณเอารถไปรับเอาจัดอะไรต่างๆแนะแนะแนะนำกันอย่างดีเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปออกันที่ห้องฉุกเฉินอีกเพราะถ้าคุณไปโดยที่ไม่บอกกล่าวบางครั้งสองทุ่มไปสามทุ่มไปกลายเป็นห้องฉุกเฉินก็แน่นอีกดังนั้นถ้าเราจัดระบบดีแล้วให้มีการคัดกรองเบื้องต้นอันนี้มันเหมือนการคัดกรองด้วยนะครับเรา
แน่นจริง
ค่ะ
ก็เชื่อว่าระบบเนี่ยเมื่อมีความพัฒนาขึ้นมันจะดีขึ้นในต่างประเทศเนี่ยต้องเรียนว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาใช้
ค่ะ
tele ถึงร้อยละหกสิบของเราก็เกือบถึงนะครับเพราะช่วงหนึ่งที่เรา distance เลยเราไม่ให้เข้ามาเลย
อืม ค่ะ อาใช่
แต่หลังจากโควิดเนี่ยไอ้ตัวนี้มันลด
อืม
ลดลงไปเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะเจอคนไข้คนไข้ก็อยากจะเจอคุณหมอแต่วันนี้เราบอก
<chuckles>
ค่ะ
ว่าการจะเจอจริงๆมันเจอได้นิดเดียวเองเพราะว่ามันแน่นเรา
ใช
โอ้แน่นจริง่ค่ะ
ก็หมอ ยังไม่เยอะเนี่ยคุยกับคุณหมอทางไกลก่อนได้ไหมจะมีเวลาคุยมากกว่า
อืม
ถ้าเราให้ความ สนับสนุนตรงนี้ผมเชื่อว่าเมื่อเมื่อเมื่อพอไปได้เนี่ยไอ้ความหนาแน่นของโรงพยาบาลเริ่มลดลงคุณหมอก็จะมีเวลาดูคนไข้หนักๆมากขึ้น
ค่ะใช่
ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับความตอบรับจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ลองใช้บริการดูครับเราก็ค่อยๆพัฒนาอาจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในอนาคตว่าเจ็บป่วยเล็กน้อยอาจจะยังไม่จำเป็นเพราะว่าต้องเรียนคุณบุษกรบุษยานะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คนไข้จำนวนมากเลยจริงๆไม่ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะนี่
ใช่
เออใช่
เรียน
ใช่
ใช่อ่ะแต่เราก็ไม่เราเราไม่สามารถตัดสินได้ไงคุณหมอว่าอันของเราเนี่ยมันหนักไหมเพราะเราเคยมีเคสเพื่อนอยู่ๆเป็นอย่างนี้แล้วมันถึงขั้นน็อกไปอะไรเงี้ยบางคนก็จะเรียกว่าอะไรนะนอยจากแบบว่ากังวลอ่
เพราะว่า ใช่ไม่ได้สามารถ ใช่ ใช่ครับ
กังวล
า
อืม
ดังนั้นเราจึงจัดให้อย่างน้อยได้พบแพทย์แต่
อะฮะ
ค่ะ
ว่าไม่จำเป็นต้องเดินทางกันมาก่อน
ค่ะ อ
ดีมากเลย
แต่ถ้าจำเป็น
า
อ่ะชอบมากเลย
เราค่อยเดินทางมาก็จะช่วยลดภาระที่จำเป็นที่คุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะ
ใช่ อาใช่ อันนี้จริงอืม
เยอะเกินเครียดทำงานไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
คุณหมอคะมีคุณผู้ฟังบอกข้าราชการได้ไหมตอนนี้เขายังบัตรทองอยู่เนาะ <laughs> ข้าราชการก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราคุยกับทางทางสวัสดิการข้าราชการแล้วนะครับแล้วก็
อ่
ค่ะ
เขาจะเริ่มออกราชการเพราะว่า
ารอสักครู่นะคะคุณสุพนัท
ต้องต้องเรียนว่าระบบราชการเราบางทีเนี่ยก็ต้องดูว่ามันได้ผลไหมพี่น้อง
อือฮึ
ค่ะ
ประชาชนตอบรับดีไหมก็อาจจะดูเหมือนเอ๊ะทำงานเชื่องช้าหรือไม่แต่ว่าความเป็นราชการน่ะต้องทำให้ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนก็อาจจะ
อือฮึ
เข้าใจค่ะ
เรารู้สึกเอ๊ะช้าไปนิดนึงแต่ผมคิดว่าไม่ไม่กี่วันเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคุยกับเขาอยู่นะครับว่า
อืม
ก็ดีนะ
เราน่าจะทำทั้ง
ค่ะ
ก็ลดด้วยอะนะพูดถึงนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็
ระบบเลยดีไหม
คนที่เบิกได้เขาก็ไปก็ต้องไปโรงพยาบาลก็ต้องไปรออย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
อืม
ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้จริงๆเราเราอยากจะจัดว่าถ้าคนไม่หนักเรารักษาอีกส่วนหนึ่งไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหนักเราเข้าเนี่ยจริงๆไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่พี่น้องประชาชนก็ไม่รู้ว่าตัวเองหนักไม่หนัก
ใช่
ก็ต้องมีคนมาช่วยบอกเราซึ่งกลไก
อันนี้สำคัญ
อืม
การบอกเราอ่ะไม่ใช่ไปรออยู่โรงพยาบาลแล้วพบหมอห้านาทีแล้วบอกว่าเราหนักไม่หนักแต่
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
เราควรจะมีกลไกพวกนี้เข้ามาเสริมเพราะเทคโนโลยีพวกนี้ปัจจุบันมันง่ายมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราก็ใช้กันทุกวัน
ใช่
ดีมากอ่ะ
วิดีโอคอลกันทุกวันคุยไลน์กันทุกวันดังนั้นเราก็ ขออนุญาตใช้ร่วมกับท่านด้วยแล้วกันไม่ต้องคุยกันเรื่องอื่นเราคุยกับหมอเลยแล้วกันแล้วตอนนี้ราชการเขาก็ยอมรับนะครับไม่ใช่ว่าเรา
ค่ะ ดีตอนโควิด
ค่ะ
ทำเองโดยที่ว่าเราไป
ได้คุยกับคุณหมอค่ะ
ทำอ่าฮะไม่ใช่ว่า
อืม
อืม
เราทำโดยที่ไม่มีมาตรฐานนะครับเราก็ทำมีมาตรฐานนะครับ
ค่ะนี่ตอนโควิดก็ก็ได้ได้ได้เทคโนโลยีเนี่ยค่ะคุณหมอก็วิดีโอคอลมา
ค่ะ
ใช่ครับ
ถามไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีค่ะชอบ
ใช่ครับ
อืมอืม
ค่ะ แต่คุณผู้ฟังถามว่าแล้วถ้ายานอกบัญชีคือยานอกบัญชียาหลักใช่ไหมคะคือคือแล้วจะยังไงคะ
คือยาเนี่ยต้องเรียนว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีระบบหนึ่งเรียกว่ายาในบัญชียาหลัก
อืม อ่าแต่
อืม
แต่ยาในบัญชีหลักเนี่ยเป็นหมอเป็นสิ่งที่หมอคิดว่าจำเป็นและจะใช้ทีนี้ยา
ถ้าเป็นยานอกขึ้นมายังไง ค่ะ
อือฮึ
นอกเนี่ยมันต้องดูเป็นตัวตัวละ
อ่า
ทีนี้มันจะมียาบางตัวที่เข้ามาในประเทศแต่หมอก็ยังไม่บอกว่าเอ๊ะยังไม่ดีพอหรืออะไรซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาตรงนี้เราพยายามจะเร่งกระบวนการตรงนี้อยู่ว่าเอ๊ะในเมื่อยามันเข้ามาในประเทศแล้วเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่ช่วยกันดูให้นิดนึงว่าถ้ามันยาดีเนี่ยก็กรุณาบรรจุเข้าไปเลยตรงนี้
อืม ค่ะ
อ๋อ
เราก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมยาดีไม่เอาเข้าสักที
อือฮึ
ตอนนี้เราก็ยังทำงานกับทางผู้ที่รับผิดชอบนะครับว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะทำยังไงให้กระบวนการมันเร็วขึ้นเพราะเราก็เชื่อว่าเพราะคนที่บอกว่าดีไม่ดีเนี่ยจริงๆเป็นคุณหมอทั้งนั้นแหละครับ
อือฮึ
ค่ะ
ก็จะต้องสร้างกลไกที่ให้หมอได้คุยกันสักนิดหนึ่งว่าเออยาดีนะแล้วเดี๋ยวทางสปช.จะเข้าไปช่วยดูแลยังไง
ใช่ อือฮึ
ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าถ้าจำเป็นคุณหมอบางตัวเขาก็ต้องสั่งโดยที่ค่าใช้จ่ายทางสปช.ก็ต้องไปดูแลแต่ระบบการดูแลตัวนี้มันยังไม่ค่อยดีตามที่เราคาดหวังไว้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะพยายามจะจัดระบบตรงนี้ว่าไอ้คำว่ายานอกบัญชีที่ดีเนี่ยจะทำยังไงให้มันเข้าเร็วขึ้นอันนี้เป็นโจทย์เดี๋ยวก็จะรับไปเร่งดำเนินการนะครับว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
เออมันจะมีกี่ตัวทำไมเราไม่รีบเอาเข้าแล้วปัญหาอย่างนี้มันทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกเอ๊ะฉันยังไม่ได้บริการที่ดีที่สุดนะก็เกิดการบั่นทอนว่าเอ๊ะหรือให้บริการบัตรทองนี่มันเป็นบริการที่ไม่ดี ก็เดี๋ยวต้องประเด็นเนี้ยกำลังจะต้องรีบแก้ไขครับผม
อา ค่ะอืม
ค่ะ อย่างยาบางทีเนี่ยอันนี้คุยกับคุณหมอเพราะว่าบางคนเนี่ยจะชอบแบบว่าพอยานอกแล้วมันดีอ่ะคนจะรู้สึกอย่างนั้นอยากให้คุณหมอให้ความมั่นใจหน่อยค่ะ
จริงๆจริงๆถ้าพูด
อืม
เออ
ทางการแพทย์จริงๆเนี่ยยานอกยาในมันมันไม่ได้มีความดีมากกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวเรียกอินกรีเดียนหรือตัวตัวสารเคมีที่อยู่ในตัวเม็ดยา
อื
อ่า
ที่คุณหมอบางท่านก็เชื่อว่าโอ้ยาต้องเป็นของมียี่ห้อนี้เลยมันมีความเชื่อส่วนบุคคลแต่
ม
อ่า
ว่าจริงๆยาทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยมันต้องผ่านอย.หรือผ่านกลไกที่เราพิสูจน์แล้วว่ามันมีตัวยาที่มีสรรพคุณเนี่ยเพียงพอ แต่ตรงนี้เป็นเป็นค่านิยมส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆไม่ต่างกันหรอกครับ
ค่ะ อืม
พาราเซตามอลไม่ว่ายี่ห้อใดออกมาขายในท้องตลาดเนี่ยจริงๆสรรพคุณมันไม่ได้แตกต่างกัน
อา
อ่าแต่ว่ามันแน่นอนมันมียาบางตัวที่เรียกว่ายาตัวนี้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้เราต้องเลือกที่ดีที่สุด
อืม อือฮึค่ะ
อย่างเช่นยาฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี้ต้องดีที่สุดแต่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ยาบางตัวที่เป็นยาบรรเทาอาการเนี่ยบางคนก็บอกอุ้ยกินยี่ห้อนี้ไม่ไม่
ไม่หาย <laughs> เอาตรงๆบางคนนะ
ไอ้บางคนก็จะกินยี่ห้อนี้
คือดิฉันว่าอุปทานละ
จริงๆแล้วจริงๆมันยาตัวเดียวกัน
เอาตรงๆมันก็ตัวยาเดียวกันอ่านดูมันก็ตัวยาเดียวกันทำไมมันหายช้าอะไรเงี้ย
ใช่ไหม ใช่ครับแต่ ก็เราก็แนะนำว่าถ้าท่านชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะบอกได้บางท่านบอกเอ๊ะทำไมเม็ดสีเหลืองดีกว่าเม็ดสีชมพู จริงๆมันยาตัวเดียวกันแต่ว่าเคลือบคนละสีเราก็บอกอ่ะถ้าท่านชอบชมพูเราก็ให้ชมพูไป
อ่า เดี๋ยวคุณคุณหมอน่ารักมาก
ผมว่าก็ต้องตามใจผู้ป่วยด้วยนะครับเพราะว่าเราเราก็ไม่อาจจะมันมีสารพิเศษอะไรในนั้นเราก็ไม่ทราบได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
โดยหลักของการแพทย์เนี่ยมันไม่ต่างกันแต่แต่แน่นอนครับเพื่อพี่น้องประชาชนประสงค์อย่างนั้นส่วนหนึ่งเราก็ตามใจได้ก็ตามใจเถอะครับเพราะมันคงไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ มีคุณผู้ฟังคุณซิสเตอร์คูแชร์ประสบการณ์บอกว่าเคยกินยา ยี่ห้อต่างประเทศไม่หายค่ะ ต้องกินของในไทยค่ะสุดท้าย
อ่าเห็นไหม
ก็มีเหมือน
เออ
บางทีก็แล้วแต่ไง
กันก็ว่าไป
ใช
แล้วแต่
่
เออ
แต่แต่ว่าเอาเป็นว่าพี่น้องประชาชนชอบยังไงแล้วถ้าเป็นทางเลือกที่เราไม่รู้สึกลำบากหรือว่าไม่ได้มีปัญหากับระบบก็เอาฮะตามสบายเราคิดว่ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรครับผม
อือฮึ
โหแต่สุดยอดเลยค่ะคุณหมอให้เครดิตจริงๆนะสำหรับบริการอย่างนี้เนี่ย
อืม ใช่ แล้วแล้วยังมีอีกหลายโปรเจกต์นะคะพี่อ้อ เดี๋ยวต้องคุยกับคุณหมอเรื่อยๆเลย
มันดีค่ะดีค่ะเดี๋ยว ไว้มีมีโอกาสจะต้องมารบกวนช่วย
ได้ครับได้
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ฟังได้รับทราบเพราะว่า
มียังมีเรื่องของ
ขนาดเราทำข่าวเรายังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเพราะเราไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองไง
ใช่ใช่ ใช่
ครับก็จะอย่างนี้แล้วกันนะครับท้ายท้ายสุดเนี่ยอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าหากมี
ยังมีอะไรนะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ข้อสงสัยถ้าฟังแล้วยังไม่ชัดยังไงท่านกรุณาโทรหนึ่งสามสามศูนย์เรานะครับสายเราว่างตลอด
อ่ามีคน
อืม
เลยประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงมีน้องๆรับสายและถามได้ทุกเรื่องนะครับหรือจะหา
รับ โอ้สุดยอด
ค่ะ
เตียงหาบริการใดๆ
ดีจังเลยสปสช
ยกนิ้วให้เลยอืม
หรือเราเพิ่มเราเป็นเพื่อนที่ แอส ไอ เอ็น เอส เอส โอ นะครับถ้าเรามีสมาชิกมากขึ้นเนี่ยเราส่งแบนเนอร์อะไรลงไปแล้วก็รู้ข่าวเหมือนกันก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝากสองสองช่องทางนี้เป็นให้พี่น้องประชาชนด้วย
ถ้าไม่ได้ใช้บัตรทองเป็นเพื่อนได้ไหมอะคะคุณหมอดิฉันก็
ยินดีอย่างยิ่งเลยครับแบบตัดไปเกิดอย่างที่เมื่อกี้เราเราคุยกันว่าเอ๊ะตรงนี้ยัง
<laughs> ไม่บางทีเราอยากรู้ข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้ไงใช่ไหมคะ
ตรงนี้ยังไม่ได้ตรงนี้เรารับหมดครับถ้ายังไง
ค่ะพี่
ค่ะ
ให้เราเป็นเป็นเพื่อนได้เลยครับผม
add ไลน์เลยก่อนว่าสะดวก
add ไลน์เลย
ได้เลยครับ
ช่องทางเนี้ยจะมีเอ่อข้อมูลมีอะไรเสิร์ฟมาให้
ครับ
ดีจังเดี๋ยวต้องขอเป็นเพื่อนคุณหมอรบกวนนิดนึงคุณผู้ฟังถามมาบอกว่าศูนย์สาธารณสุขใกล้บ้านไม่มีบริการ
ตลอดเลยค่ะ
ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้แจ้งว่าให้เฉพาะบัตรทองนี่แปลว่าอะไรแปลว่า
เอาจริงๆต้องเรียน
อืม
อธิบายหน่อย
ประชาสัมพันธ์ว่าตอนแรกอาจจะมีปัญหาว่าเอ๊ะขั้นกังวลว่าตัววัคซีนตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะทุกสิทธิ์ได้หมดครับผม
อ่
ค่ะ
เดี๋ยวจะประสานแจ้งไปให้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าได้หมดครับเพราะว่าเป็นนโยบายที่เราให้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีขั้นตอนหลังบ้านที่มีปัญหากฎหมายอะไรอันนี้ไม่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 มีปัญหานะครับ
าคุณผู้ฟัง คุณหมอบอกได้หมดนะคะ
อืม
อ่
พี่น้องประชาชน
แก้ไขแล้
า
ไปได้
วนะคะ
แก้ไขแล้วนะคะคุณผู้ฟังไปใหม่ได้ค่ะ
ถ้า ถ้าติดปัญหายังไงโทรหนึ่งสามสามศูนย์นะครับเราจะช่วยลงไปประสานให้นะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะคุณหมอประทับใจ
ค่ะอืม ฟังแล้วอุ่นใจ
จริงอุ่นใจจริงๆค่ะกราบขอบพระคุณเลยค่ะแล้วโอกาสหน้าถ้า
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับครับโอกาสหน้าคุยครับยินดีมากครับครับครับสวัสดี
มีประเด็นอื่นเนาะช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ นายแพทย์จเด็จธรรมทัชอารีนะคะ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช
โอ้ดีอ่ะก่อนอันนี้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยพี่ชอบมากอ่ะ
ดีจริงๆพี่อ้อ ก่อนก่อนให้เครดิตคุณหมอนะ ช่วงที่ เอ่อ เป็นโควิดอ่ะ แล้วทำงานหนักมาก แล้วก็มีโอกาสได้ ได้ไปตามดูท่านทำงานอ่ะ โอ้โห แบบ มัน มันต้อง
ไม่แล้วแบบด้วยใจอ่ะเอาตรงๆนะ
ท่านเป็นคนที่ หนึ่งมีความยืดหยุ่น แต่ก็มีจุดยืนมีหลักการ คือผสมผสานกัน ก่อนว่า สปสช
ดีอะค่ะมีผู้บริหารแบบนี้ดีค่ะนี่ไม่ได้อวยนะนี่พูดจริงๆนี่ขนาดแบบพอพูดถึงบัตรทองบอกว่าตอนนี้ท่านแก้ไขแล้วคือ
เนี่ย ใช่ ใช่ อืม
คือดีมากอ่ะ